เมื่อพูดถึงวิถีชีวิตในเมืองใหญ่ หลายคนคงนึกถึงสีสันยามราตรี สถานที่ท่องเที่ยวหรูหรา และอาหารมากมายหลายชนิด แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วประชากรในเมืองใหญ่ทั่วโลกหลายร้อยล้านคนกำลังประสบปัญหาความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Insecurity แม้ในกรุงเทพเองประชากรส่วนใหญ่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายกว่า 40% ต่อเดือนไปกับอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเพียงพอ Urban Farming หรือการเกษตรในเมืองใหญ่ จึงเป็นหนึ่งในทางออกสำคัญที่จะช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าว การเกษตรแบบ Urban Farming มี 2 วิธีหลัก นั่นคือ การปลูกผักแบบ Aeroponics และการปลูกผักแบบ Hydroponics ซึ่งแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นวิธีปลูกพืชโดยไม่ต้องใช้ดิน แต่ก็มีหลักการทำงานที่แตกต่างกันเล็กน้อย สำหรับ Aeroponics พืชจะได้รับสารอาหารโดยการฉีดพ่นน้ำ แร่ธาตุ และปุ๋ยที่รากเป็นครั้งคราว ส่วน Hydroponics นั้น รากของพืชจะแช่อยู่ในน้ำเพื่อดูดซึมสารอาหาร ถ้าเปรียบเทียบวิธีปลูกพืชบนดินแล้ว 2 วิธีนี้สามารถให้ผลผลิตที่สูงกว่า 3-20 เท่า ใช้น้ำปริมาณน้อยกว่า 90% แถมยังสามารถทำให้พืชเติบโตเร็วกว่าปกติ 30-50% นอกจากนี้ยังเหมาะกับชาวเมืองเป็นอย่างยิ่ง เพราะสามารถทำเกษตรกรรมแนวตั้ง ซึ่งใช้พื้นที่น้อยกว่าการเพาะปลูกแบบเดิมๆถึง 99% และถ้าปลูกในโรงเรือน ก็ยังไม่ต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอีกด้วย ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกให้ความสนใจกับ Urban Farming เป็นอย่างมาก เช่น Grow Up Farms ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ที่ปลูกผักแนวตั้งด้วยวิธีไฮโดรโปนิกส์และเลี้ยงปลาในบ่อน้ำด้านล่างอีกด้วย หรือ Pasona บริษัทจัดหางานที่ประเทศญี่ปุ่น ใช้วิธีไฮโดรโปนิกส์ปลูกพืชผักกว่า 200 ชนิดภายในสำนักงาน เพื่อปรุงเป็นอาหารให้พนักงานได้ทาน ด้วยนวัตกรรม Urban Farming และวิธีปลูกผักสมัยใหม่เหล่านี้ ประชากรในเมืองหลวงแห่งโลกอนาคตจะไม่ต้องกังวลกับปัญหาพื้นที่ด้านการเกษตรลดลง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางอาหารอีกต่อไป